สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแอดมิน Meaw Meaw อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะมารีวิวการเปิดกล่องนะคะ เป็นกล่องใหม่นะคะ เป็นตัวกล่องลัคกี้กันยานะคะ ตัวนี้ ห้าสิบ กล่องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันจ้ะ ก็พอเข้าไปเนี่ยมัน ห้าสิบ กล่องเนี่ยมันต้องใช้เวลานะ อาจจะนานนิดหนึ่งก็เดี๋ยวจะพยายามตัดต่อเพื่อให้มันเร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะได้ข้ามช็อตไปเลยนะคะค่ะก็ตอนนี้ก็การ์ดมันก็รันเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิด ห้าสิบ กล่องก็ที่ได้มาก็จะเป็นกุญแจสีม่วงนะคะ สิบเอ็ด แล้วก็เป็นการ์ดเงิน สองแสนนะคะ สิบ สิบ อัน แล้วก็การ์ด สองล้าน นะคะ สาม แล้วก็การ์ดแสนห้าอีกสิบ แล้วก็ที่ได้มาอีกอันนึงก็คือ จะเป็นตัว การ์ดตัวนี้ค่ะ ยูโรศูนย์แปดนะคะ สามใบ แต่ว่าในสามใบเนี้ยอย่างน้อยๆเราต้องได้ตอนเลสใช่ปะเพราะวันนี้แอดมินใส่นี่มันเลย สเปนนะคะ มันต้องได้สักตัวหนึ่งละ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจาก ใช้ กล่องม่วงก่อนนะคะ จะว่ามันจะได้อะไรบ้าง จะไปเปิดการ์ดสามใบตัวนั้นนะคะ ยูโรศูนย์แปด ว่ามันจะได้ไหม นะคะ ตอเลส หรือว่าต้องเรียกว่า ตัวเลสนะคะ ภาษาเวียดนาม <laughs> ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน หรือต้องถือเคสแบบเขาต้องออกสำเนียงด้วย ตัวเลส ตัวเลสนะคะ มา อ่า ทีนี้หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปเปิด การ์ดกันนะคะ จ้ะ ก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะนะ บอกว่าค่ะ เปิดไปเลย อืม เน่าอ่ะ เน่ามาก ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มกันไหมนะ สงสัยต้องไปลุ้นการ์ดสุดไปอย่างเดียวแล้วแหละนะ ตอเลสมา มาไหมมาไหม มาไหม มาไหมตอเลสมาไหม ไปเลย แต่คราวที่แล้วก็อันนี้ไปแล้วนะ เดี๋ยวจะเปิดทีละใบเลย <laughs> อะไรอ่ะ แล้วก็ สำเร็จนะคะ แล้วเหลืออีกใบหนึ่ง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องทำการแลกเปลี่ยนก่อน มันเต็มนะคะ ยืนยัน โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดใบสุดท้ายนะ
จะมองสิ กันค่ะ
อ่า มันต้องได้ตอเลสนะคะ มันมาแล้ว เห็นไหม เห็นไหม บอกแล้วในสามใบมันต้องได้สักตัวละขอบคุณนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม subscribe ด้วยนะคะแอดมินเหมียวก็จะพยายามรีวิวเปิดบ่อยๆแล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ และอย่าลืมนะคะสเปนค่ะ สเปนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆเลย อืมได้มาแล้วตัวหนึ่ง